เสาชิงช้าเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า giant swing อันนี้รูปใหญ่พอเห็น ชัดเจนหน่อย มันมีพิธี โล้ชิงช้า เป็นยังไงอะโล้ชิงช้า ก็ตอนที่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ทรงสถาปนาสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อพ.ศ. 2325 ก็ให้ พราหมณ์ เป็นเจ้าพิธี มีเคหสถานอยู่ทางทิศตะวันตกของ เสาชิงช้าเนี่ยนะ อยู่ทางทิศตะวันตก เสาชิงช้าถือว่าเป็นเครื่องประกอบ พิธี ตรียัมปวายเป็นพิธีที่พราหมณ์จัดขึ้น โดยเชื่อว่า พระอิศวร ผู้เป็นเจ้าของพราหมณ์จะเสด็จมาเยี่ยมมนุษย์โลกปีละครั้งเพื่อประทานพรให้แก่มนุษย์ ตามที่ ปรารถนา ซึ่งพราหมณ์ก็ถือว่าเป็นวัน ปีใหม่ของพราหมณ์ เดิมทำในเดือนอ้ายและถือว่าพระเป็นเจ้าจะลงมาเยี่ยมโลก ครั้ง ละ10 วัน นะ ก็เลยทำพิธี พระเจ้าแผ่นดินของไทยเราก็ ถือกันว่าเป็นสมมติเทพหรือเป็นเทวดาโดยสมมติ ซึ่งทรงเป็นประธานในพิธี ตรียัมปวายนี้ แต่พระองค์ก็โปรดให้คนอื่นทำแทน เป็นพระยายืนชิงช้า ไปยืนที่ บริเวณเสาชิงช้า โดยขบวนแห่เข้ามาใน เมืองทางถนนมหาชัยแล้วก็เลี้ยวเข้าถนนเสาชิงช้า มี คน โล้4 คน เขาเรียกว่าแต่งตัวเป็นนารีวัน พยายามที่จะเอาปากคาบห่อเงินที่ผูกอยู่บนยอดไม้ไผ่ ถวายทอดพระเนตรเป็นการแก้บน รุ่งขึ้น ก็มีการ เขาเรียกว่ามีการ รำเขนงก็คือสาดน้ำมนต์แก่ประชาชนทั่วไป นอกจากนี้ก็มีการสมโภชเทวรูป ทำบุญทางพุทธศาสนาในวันแรม6 ค่ำ แล้วมีการโกนจุกเด็กที่พ่อแม่ผู้ปกครองนำมาซึ่งถือกันว่าเป็น มงคล แต่ปัจจุบันนี้พิธีนี้ เลิกแล้วไม่มี มีแต่การสมโภชเลี้ยงพระและก็การโกนจุกเป็นปกติ เพราะว่ามันโล้อย่างเงี้ยมันเสี่ยงอันตราย